นิยายเรื่อง ร้ายกว่ารัก เขียนโดย สิริรชา นาถธีรธาดา ให้เสียงโดย ช่อง PowerBomb บทที่ 16 ข้าวใหม่ปลามัน พิชชาพรเงยหน้าขึ้นมองคนพูดอย่างไม่เชื่อสายตา น้ำตาไหลลงมาตามร่องแก้มนวลจนเปรอะเปื้อนได้อย่างแนบเนียน ด้วยความรู้สึกกระหยิ่มในละครฉากใหญ่ที่ปิดฉากลงอย่างสวยงามสมกับที่ตั้งใจ ดวงตาคู่สวยจึงเต้นระลิก บุรินทร์ขมวดคิ้วฉงน แต่พอตั้งใจมองอีกครั้งมันก็หายไป เหลือเพียงดวงตากลมใส ใบหน้าสวยพยักหน้าช้าๆ และกระโจนเข้ามากอดเขาไว้แน่น ขอบคุณนะคะ แต่ผมบอกก่อนนะ ว่าที่ให้คุณมาอยู่กับผมนี่ ไม่ใช่ว่าผมต้องการเลี้ยงดูคุณเป็นเมียน้อย เมียเก็บ หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณจะคิดออก ผมแค่อยากใช้ชีวิตทุกๆวันร่วมกับคุณอย่างที่ไม่เคยคิดจะทำกับผู้หญิงคนไหนมาก่อน เขารีบออกตัว เพราะไม่อยากให้หญิงสาวคิดไกล และก็เป็นอีกครั้ง ที่หญิงสาวพยักหน้ากับอกกว้าง อย่าคิดอะไรแบบนี้อีกรู้ไหม เพลงขอโทษค่ะ เสียงหวานกระซิบกับแผ่นอกเปลือยเปล่า รอยยิ้มสมใจผุดขึ้นที่แก้มเนียนจนแทบปริแตก และแน่นอนว่าเขาไม่มีทางได้เห็นมัน หลังจากปรับความเข้าใจกันแล้วในความรู้สึกของบุรินทร์ เขาก็พาหญิงสาวออกมาจากห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรักของเขาและหญิงสาวนับไม่ถ้วน เป้าหมายที่เขาจะพาเธอไปคือห้องนอนส่วนตัวที่อยู่อีกฝั่ง โดยที่เขายังจับจูงมือของเธอไม่ยอมห่าง แผนการใช้มารยาอย่างที่นางเอกละครใช้มันได้ผลจริงๆ ส่วนซองสีขาวที่นอนนิ่งอยู่ในกระเป๋าอีกซองนั้น หญิงสาวคิดไว้แล้วว่าจะเก็บเอาไว้ใช้ในโอกาสหน้า ชอบไหมครับ คนตัวโตหันมาถาม ขณะที่คนตัวเล็กตาโตกับสิ่งที่เห็น ห้องที่เคยถูกตกแต่งด้วยโทนสีเข้ม ปัจจุบันถูกแทนที่ด้วยเฟอร์นิเจอร์สีอ่อนสบายตา ผ้าม่านสีน้ำเงินถูกเปลี่ยนเป็นสีครีม ห้องทั้งห้องดูสว่างสดใสกว่าที่เธอเห็นเมื่อเช้า เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาสามารถเนรมิตมันได้ราวกับพ่อมด พ่อมดหนุ่มจูงมือเธอเข้าไปในห้องแต่งตัวที่ถูกซ่อนอยู่ในผนังด้านหนึ่ง บุรินทร์เลื่อนเปิดประตูตู้เสื้อผ้าที่ติดกับผนังออกช้าๆ เผยให้เห็นเสื้อผ้าสตรีแขวนเรียงรายอยู่เต็มตู้ ทุกชุดบ่งบอกถึงความใหม่เอี่ยม ด้วยป้ายราคาที่ยังไม่ถูกดึงออก อีกทั้งยังเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่หญิงสาวเคยเห็นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ชาพรยกมือขึ้นปิดปากตัวเองอีกครั้งด้วยความทึ่งจัดที่เขาละเอียดแม้กระทั่งกับเรื่องเสื้อผ้าของเธอ ทั้งหมดนี้คือของคุณ เขาบอกพร้อมกับดึงเธอมาโอบไว้ เสียงทุ้มเอ่ยกระซิบข้างหู ชอบหรือเปล่า ชอบค่ะ พิชชาพรเขย่งขึ้นจุมพิตที่คางสากเบาๆ ขอบคุณนะคะแดน ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณ ที่คุณจะยอมมาเป็นแม่บ้านให้ผม เรียวคิ้วสวยขมวดมุ่นไม่เข้าใจว่าคำที่เขาเอ่ยมีความหมายในแฝงไว้หรือไม่ แม่บ้าน ที่เป็นแค่คนทำความสะอาดบ้าน หรือแม่บ้านในความหมายอื่น ความหมายที่เธอไม่กล้าคิด เพราะกลัวว่ามันจะผูกมัดตัวเองจนเมื่อถึงเวลาที่ต้องจาก เธอจะไม่กล้าเดินออกไปจากชีวิตของเขา ร่างสูงหัวเราะชอบใจกับท่าทางที่เปลี่ยนไปของเธอ บุรินทร์จึงแหย่เธออีกครั้งอย่างนึกสนุก หน้าที่ของแม่บ้าน อย่างแรกก็คือ คุณต้องทำอาหารให้ผมกินทุกเช้า เพราะวันนี้คุณดูดพลังงานของผมไปจนหมดแล้ว และที่สำคัญตอนนี้ก็เย็นมากแล้วด้วย ผมหิวจนจะทานคุณได้ทั้งตัวแล้วรู้ไหม สายตากลุ้มกลิ่มที่มองมาทำให้ริ้วแดงละเลื่อผุดขึ้นที่แก้มเนียน พิชชาพรเม้มริมฝีปากแน่นและก้มหน้าลง มือใหญ่เชิดปลายคางเรียวให้เงยขึ้นสบตากับเขาอย่างแกล้งๆ ว่ายังไงครับ จะให้ผมกินข้าว หรือจะให้ผมกินคุณ ว่ายังไงยะแม่ตัวดี เรียบร้อยแล้วล่ะสิ เสียงปลายสายทำให้รอยยิ้มหวานปรากฏที่มุมปากสวย พิชชาพรในชุดผ้ากันเปื้อนสีชมพูหยิบหม้ออลูมิเนียมสีเงินขึ้นตั้งเตา ขณะที่อีกมือค่อยๆรินน้ำลงไปอย่างช้าๆ ที่ใบหู ปรากฏหูฟังไร้สายที่เชื่อมกับโทรศัพท์เครื่องหรูที่วางอยู่ด้านข้าง เสียงหัวเราะใสทำให้ปลายสายอดที่จะย่นจมูกใส่ด้วยความหมั่นไส้ไม่ได้ หัวเราะแบบนี้แสดงว่าคืนนี้ก็คงไม่กลับบ้านอีกแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ หญิงสาวที่ตอนนี้กลายร่างเป็นแม่ครัวจำเป็นพยักหน้าหงึกๆ ทั้งที่อีกฝ่ายไม่มีโอกาสได้เห็นด้วยซ้ำ ร่างสมส่วนในชุดผ้ากันเปื้อนหมุนตัวไปมา สนใจเครื่องปรุงที่วางเกลื่อนอยู่บนโต๊ะ พลางคิดหาเมนูที่จะทำประกอบอาหารให้ใครบางคนที่ตอนนี้กำลังอาบน้ำอยู่ในห้อง ดีจริงนะ จับผู้ชายไปแล้วนี่ ว่าแต่เขาไม่ระแคะระคายอะไรใช่ไหม ปกรณ์ประชดกลับเล็กๆ ก่อนจะถามกลับมาด้วยความเป็นห่วง ระดับนี้แล้ว เสียงหวานโอ้อวด แล้วก็หันไปสนใจน้ำเดือดในหม้ออีกครั้ง ก่อนจะจัดการยกลงมาพักไว้ เจ๊อยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ก็อยู่ที่คอนโดของแกน่ะสิ ทำไมจะให้ทำอะไรให้อีก บ่นไม่ได้ทำให้พิชชาพรรู้สึกเกรงใจแม้แต่น้อย เพราะความสนิทสนมกันมากว่า10 ปี ทำให้หลงลืมคำว่าเกรงใจไปจนหมดสิ้น เจ๊ช่วยหยิบสมุดบันทึกเล่มสีน้ำตาลที่วางอยู่บนหัวเตียงให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ปกรณ์ตอบรับและหายไปเกือบ2 นาที ก่อนจะกลับมาพร้อมกับสมุดบันทึกสีน้ำตาลอ่อนในมือ ได้หรือยังคะ ได้มาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเจ๊ช่วยเปิดหน้าที่ 28 ให้หนูหน่อยนะคะ หนูเขียนเลขที่หน้าไว้ตรงมุมขวาด้านบน เจ๊ช่วยดูให้หนูหน่อยว่า หน่อไม้ฝรั่งมีสรรพคุณยังไงบ้าง แม่ครัวสาวสั่งไปตามสายและคนฟังก็ปฏิบัติตามทันที หน่อไม้ฝรั่งมีกรดโฟลิกสำหรับคุณผู้ชาย ช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิสำหรับคุณผู้หญิงช่วยบำรุงระบบเจริญพันธุ์ให้สมบูรณ์ คนพูดเงียบเสียงลงก่อนจะเอ่ยถามด้วยความสงสัย อะไรของแกเนี่ยยายเพลง เมนูพวกนี้คืออะไรกัน เสียงหัวเราะคิกคักทำให้ปลายสายยิ่งฉงนหนัก ก็อย่างที่เจ๊กำลังคิดนั่นล่ะค่ะ พิชชาพรไม่ได้ตอบออกไปตรงๆ แต่แอบชะเง้อไปทางประตูห้องที่ชายหนุ่มหายเข้าไปเกือบ10 นาทีที่แล้ว ก่อนจะหันมาสนใจมือที่กำลังหั่นผัก แล้วพูดต่อว่า แล้วอะโวคาโดล่ะคะ มีกรดโฟลิกกับวิตามิน B1 B2 B6 แล้ววิตามินซีล่ะคะ ดวงตาคมภายใต้กรอบแว่นสีเข้มที่หยิบขึ้นมาสวมตอนอ่านหนังสือ กวาดสายตาหาสิ่งที่ปลายสายกำลังถาม วิตามินซีช่วยให้น้ำเชื้อมีคุณภาพดี แข็งแรง และทนต่อปฏิกิริยาทำลายเนื้อเยื่อจากสารเคมีของผู้หญิง พบมากในกะหล่ำปี กะหล่ำปีสีม่วง กีวี สตรอเบอรี่ มันฝรั่ง ส้ม ส้มจีน พริก เอาล่ะค่ะ เรียบร้อย ปิดสมุดได้ ขอบคุณเจ๊มากๆเลยนะคะ แม่ครัวจำเป็นสั่ง เมื่อคิดเมนูที่จะทำออก ดวงตาคู่สวยไล่มองวัตถุดิบที่ต้องใช้บนโต๊ะอย่างพอใจ ก่อนจะวกเข้าเรื่องสำคัญอีกเรื่อง เจ๊คะ เจ๊รู้จักนางแบบที่ชื่อแพทหรือเปล่าคะ แพทไหนหรอ ปกรณ์ถามพร้อมกับเอนตัวลงนอนบนโซฟา ก็ผู้หญิงที่ใส่ชุดฟินาเล่ในวันที่หนูไปเดินแบบให้เจ๊ไงคะ อ๋อ คิดออกแล้ว ยายแพท ภัทรธิดา ทำไมยะ แกมีปัญหากับยายนั่นหรือไง เดี๋ยวเจ๊ไปจัดการให้เอาไหม ปกรณ์บอกอย่างนึกสนุก ขณะที่มืออีกข้างหยิบรีโมททีวีขึ้นมากดหารายการโปรด ไม่ใช่หรอกค่ะ คือหนูอยากให้เจ๊ติดต่อเขาให้หน่อย หนูมีแผนการที่จะใช้เขากับคุณแดน เสียงหวานเบาลง เมื่อเอ่ยถึงเรื่องสำคัญ เพราะกลัวว่าใครอีกคนจะออกมาได้ยินเข้า และคนที่ได้ฟังก็ถึงกับลุกพรวดขึ้นมาร้องถามอย่างตกใจ ว่ายังไงนะยายเพลง ไหนตอนแรกบอกจะใช้คุณสิงขอนไม่ใช่หรอ นั่นก็ด้วยค่ะ แต่นี่ก็จะใช้ ยังไงเจ๊ก็ช่วยติดต่อให้หนูหน่อยนะคะ นะ หญิงสาวลากเสียงยาวอย่างออดอ้อน และคนอย่างปกรณ์ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกเช่นเคย ผู้จัดการดาราคนเก่งพยักหน้า พร้อมกับส่งเสียงอื้อตอบกลับไปเบาๆ รอยยิ้มหวานหยดถูกแต่งแต้มที่ใบหน้าหวาน พิชชาพรอมยิ้มให้กับแผนการของตนเองอย่างนึกสนุก ขอบคุณนะคะเจ๊ หนูรักเจ๊ที่สุดเลย เสียงเปิดและปิดประตูทำให้คนในครัวต้องหันไปมองทางต้นเสียง ร่างสูงของนักธุรกิจหนุ่มยืนเลิกคิ้วมองมาทางเธออย่างฉงน หญิงสาวส่งยิ้มหวานไปให้ขณะยกมือขึ้นแตะเครื่องสื่อสารข้างใบหู เอ่ยลาปลายสายแล้วกดตัดสัญญาณในทันที แค่นี้ก่อนนะคะเจ๊ บอกรักใครอยู่ครับ บุรินทร์ในชุดเสื้อยืดสีเทาและกางเกงขายาวสีน้ำเงินเข้ม ขยับเข้ามากอดเอวบางไว้จากด้านหลัง พิชชาพรเอี้ยวหน้ามามอง พร้อมกับฝังจมูกลงบนแก้มของเขาก่อน เป็นการเลี่ยงสถานการณ์จับผิด เพราะเธอไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายได้ยินอะไรบ้าง เพื่อนนะคะ พอดีเพลงขอให้เขาทำงานให้ ไม่ใช่หนุ่มที่ไหนแน่นะ เสียงทุ้มคาดคั้นอย่างไม่จริงจังนัก พร้อมกับถูคางสากกับไหล่มนไปมาอย่างแกล้งๆ พิชชาพรหัวเราะคิกด้วยความจักจี้ก่อนเอ่ยตอบ หนุ่มค่ะ หล่อด้วยนะ หญิงสาวยิ้มยั่ว และเป็นอีกครั้งที่ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองอย่างเร่งเร้าทางสายตาให้เธอเฉลย เพื่อนของเพลงคนเมื่อตอนกลางวันไงคะ อ๋อ คนที่ทำให้คุณเข้าใจผมผิดนี่เอง ไม่ใช่สักหน่อย เขาแค่เป็นห่วงเพลงมากต่างหาก หญิงสาวแก้ตัวแทนเพื่อน โดยไม่รู้เลยว่านั่นทำให้คนฟังรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมานิดๆ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ก็คุณกำลังปกป้องผู้ชายคนอื่น ที่เป็นเกย์ หญิงสาวต่อให้อย่างเห็นเป็นเรื่องตลกที่เห็นผู้ชายตัวโตกำลังออกอาการหึงหวงเธอกับเพื่อนสนิท ไม่เอาน่ะ ยังไงคุณก็เป็นคนที่ได้กอดเพลงนะคะ งั้นสงสัยคืนนี้ต้องกอดเยอะๆทดแทนที่คุณทำให้ผมหึงเนาะ เชยชะมัด สิ้นคำ คนตัวโตก็หัวเราะออกมาอย่างขบขัน กับท่าทางย่นจมูกของคนตัวเล็ก จนอดที่จะก้มลงไปงับมันไม่ได้ ใบหน้านวลแดงระเรื่ออย่างเขินอายเมื่อเขาขยับออกห่าง กับคนคนเดียวเท่านั้นแหละ แซลมอนซอสส้มอะโวคาโดถูกวางเสิร์ฟลงตรงหน้าคนที่นั่งเท้าคางมองเธอหยิบจับนู่นจับนี่มาปรุงอาหารอย่างเพลิดเพลิน ทำไมมองเพลงอย่างนั้นล่ะคะ แม่ครัวจำเป็นเอ่ยถามเสียงใส ขณะรินน้ำใส่แก้วเนื้อดี แล้วเลื่อนไปให้ตรงหน้าชายหนุ่ม คนถูกถามยกมุมปากขึ้นสูง พร้อมกับหยิบส้อมและมีดขึ้นมาถือไว้อย่างละข้าง ก็แปลกใจที่คุณทำอาหารเป็น ผมนึกว่าคุณจะเหมือนผู้หญิงสมัยนี้ที่ทำอาหารไม่เป็นเสียอีก คนตอบตอบหน้าตาย ใช้มีดหั่นเนื้อปลาแซลมอนออกเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนจะจิ้มเข้าปาก รสชาติละมุนลิ้น น้ำซอสรสเลิศ ทำให้เขายิ่งแปลกใจมากกว่าเดิม เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเป็นแม่บ้านของคุณได้หรือเปล่า ก็พอใช้ได้นะ นักธุรกิจหนุ่มแกล้งตอบอย่างไม่ตรงความจริง แค่พอใช้ได้เท่านั้นหรือคะ ก็ ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้ ก็ป้อนผมสิ มือทั้งสองข้าง วางส้อมและมีดลงข้างกายทันที สายตาคมกลุ้มกลิ่ม ฉายแววละลิกได้อย่างน่าหมั่นไส้ แขนทั้งสองข้างทิ้งลงข้างโต๊ะขณะแกล้งเอ่ย ดูสิ วันนี้คุณทำผมเหนื่อยจนไม่มีแรงจะยกส้อมแล้ว เห็นไหม ไม่ค่ะ เธอตอบชัดเจน พร้อมกับทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ด้านข้าง และเตรียมจัดการอาหารของตัวเองบ้าง ปลาแซลมอนเนื้อนุ่ม ราดด้วยซอสส้มผสมอะโวคาโดถูกจัดเรียงไว้บนจานสวย พร้อมกับผักย่างที่ประกอบไปด้วยหน่อไม้ฝรั่ง บรอกโคลี กะหล่ำปีสีสวย และราดด้วยมะนาวเล็กน้อย ให้รสชาติถูกลิ้น ไม่เลี่ยนมากจนเกินไป ที่สำคัญยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ที่เธอคัดสรรมาอย่างดี เมื่อเห็นคนตัวเล็กเริ่มจัดการอาหาร คนตัวโตก็เริ่มลงมือบ้าง เพราะรู้แน่ว่าหญิงสาวไม่เปลี่ยนใจอย่างแน่นอน และอยู่ๆบรอกโคลีกลิ่นหอมฉ่ำซอสก็ถูกยื่นมาให้ตรงหน้า บุรินทร์มองมันอย่างมึนงงครู่หนึ่ง แต่พอเงยหน้าขึ้นพบกับดวงตากลมใสที่กำลังเฝ้ารอให้เขาลิ้มรสมัน เขาจึงอ้าปากงับมันเบาๆอย่างอ้อยอิ่ง คำนี้ค่อยอร่อยหน่อย หลังจากมื้ออาหารผ่านพ้นไป บุรินทร์ก็อาสาทำความสะอาดครัว หญิงสาวเก็บจานใบสุดท้ายเข้าชั้นเรียบร้อย ก็หมุนตัวกลับเพื่อเช็ดโต๊ะเป็นลำดับสุดท้าย แต่ก็ต้องปะทะเข้ากับแผ่นอกกว้างจนเซถอยหลัง โชคดีที่บุรินทร์เอื้อมแขนมารั้นร่างเล็กไว้ทัน เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงทุ้มอ่อนโยนบ่งบอกถึงความห่วงใย ทำให้หญิงสาวใจสั่นอย่างประหลาด พิชาพรทาบมือลงบนแผ่นอกกว้าง ก็รู้สึกได้ถึงหัวใจที่กำลังเต้นสม่ำเสมอ ผิดกับเธอที่ตอนนี้ใจสั่นละรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เป็นอะไรค่ะ เสียงสั่นเชียว แอบคิดอะไรอยู่ละสิ สายตากรุ้มกริ่มทำให้คนตัวเล็กหายใจคล่องขึ้น เธอไม่คุ้นเคยกับบุรินทร์ในมาดอบอุ่นเท่าไหร่นัก แต่หากเป็นผู้ชายที่ชอบส่งสายตาหวานเชื่อมตรงหน้าแล้วก็ เธอรู้จักเขาดีเชียวล่ะ เปล่าเสียหน่อย ใครจะไปคิดเรื่องอย่างนั้นได้ตลอดเหมือนคุณ เขาหัวเราะเสียงดัง ก่อนจะเอ่ยย้อนกลับมาอย่างอารมณ์ดี รู้ว่าผมคิดอะไรด้วยก็แสดงว่าคุณกำลังแอบคิดเหมือนกันอยู่ใช่ไหม ชายหนุ่มเขี่ยปลายจมูกของคนแอบคิดอยู่เหมือนกันเบาๆ พร้อมกับก้มลงสูดความหอมจากแก้มนวลแดงป่างให้สมกับความน่ารักของเธอ เฮ้ย ชื่นใจ คนบ้า คนบ้าคนนี้หลงคุณจะแย่อยู่แล้วรู้ไหม ชายหนุ่มกระซิบที่ใบหูขาว จมูกไล้ไปตามสันคางมน ซอกคอผ่อง เป้าหมายต่อไปคือลาดไหล่เบาบาง แต่มือนุ่มนิ่มกลับออกแรงผลักเขาเอาไว้เสียก่อน พร้อมกับขืนตัวออกห่างเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น แต่คนบ้าจะไม่ทำอะไรคนที่ยังไม่อาบน้ำใช่ไหมคะ เธอเอ่ยถาม เฝ้ารอคำตอบด้วยใจระทึก ยิ่งเห็นแววตาระริกของคนตรงหน้าด้วยแล้ว ก็ยิ่งรู้สึกหวาดหวั่น เธอยังไม่พร้อมจะมีอะไรกับเขาอีกครั้งในตอนนี้ ไม่เห็นจะเหมือนคนที่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย หอมออก เขาสูดกลิ่นกลายของเธออีกครั้งด้วยความเสน่หา เมื่อหญิงสาวแข็งขืน ใบหน้าคมก็ลอบยิ้มอย่างถูกใจ ก่อนจะเงยหน้าดุขึ้นมาหวังแกล้งให้เธอเข้าใจว่าเขากำลังโกรธ และหญิงสาวก็ออกอาการทันทีเมื่อสบกับสายตาคมคู่นั้น เพลงขอโทษค่ะ แต่ตอนนี้เพลงอยากอาบน้ำมากเลย แดนให้เพลงไปอาบน้ำก่อนนะ สองแขนเรียวโอบรอบต้นคอของเขาอย่างออดอ้อน เนินอกอวบขยับถูไถกับแผ่นอกกว้าง หวังคลายอารมณ์คนหน้าดุ และเหมือนมันจะได้ผลเมื่อเขาขยับมุมปากขึ้นสูง งั้นผมอาบด้วยดีกว่า จะได้เสร็จไวๆ คุณน่ะ กำปั้นน้อยทุบไหล่หนาแรงๆ แสดงอาการเก้อเขินได้อย่างสมจริง จนราวกับมันถูกถ่ายทอดออกมาจากอารมณ์ของเธอเองโดยไม่มีการเสแสร้ง โอเค โอเค ผมไม่แกล้งแล้ว ผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับคุณ น้ำเสียงของบุรินทร์ดูจริงจังกว่าเมื่อครู่ แม้จะยังมีรอยยิ้มที่มุมปากอยู่ก็ตาม ชายหนุ่มเอนหลังพิงขอบโต๊ะกลางห้องครัวเล็กขนาด4ที่นั่งในท่ากึ่งนั่งกึ่งยืน พร้อมกับรั้งร่างบางเข้ามาแนบชิด คุณกำลังทำตัวไม่ถูกอยู่ใช่ไหม เขาเอ่ยนำก่อนจะเงียบดูปฏิกิริยาของคนฟัง เมื่ออีกฝ่ายยังคงนิ่ง บุรินทร์จึงพูดต่อ ผมก็ด้วย ผมรู้ว่าเราสองคนเป็นเหมือนคนแปลกหน้า และเราก็เริ่มต้นด้วยอะไรที่ไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ และถึงแม้ผมจะชอบคุณมาก แต่เราสองคนก็ยังรู้จักกันน้อยเกินไป ผมอยากใช้โอกาสนี้เรียนรู้ตัวคุณ และให้คุณได้เรียนรู้ตัวผม และอยากให้คุณรู้ว่า ที่ผมขอให้คุณมาอยู่ด้วย ไม่ใช่เพราะว่าผมต้องการตัวคุณ แต่ผมอยากจะตื่นขึ้นมาพร้อมคุณ กินข้าวพร้อมคุณ ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกับคุณ อย่างที่ไม่เคยทำกับใครมาก่อน ถ้าคุณไม่สะดวกใจผมก็พร้อมที่จะปล่อยคุณไป คำพูดสุดท้ายนั้นถูกเก็บไว้ภายใน นักธุรกิจหนุ่มที่ทุกอย่างในชีวิตไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่กล้าที่จะเอ่ยคำนั้นให้เธอได้ยิน ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่ แม้แต่เขาเองก็ยังคิดหาคำตอบไม่เจอ ความอึดอัดกำลังคลืบคลานเข้ามาครอบคลุมรอบกาย ไม่มีใครเอ่ยคำใด มีเพียงความเงียบงันที่หากเข็มสักเล่มตกลงบนพื้นมันคงจะดังมากพอเรียกสติของเขาและเธอกลับมา แต่เพราะเข็มไม่ได้ตกพื้น ต่างคนต่างจึงเงียบอยู่อย่างนั้น ไม่มีการเอ่ยคำใดต่อ และไม่มีคำพูดใดตอบกลับ มีเพียงดวงตาสองคู่ที่กำลังจ้องกันเหมือนกำลังอ่านใจของกันและกัน และในที่สุด พิชชาพรก็เป็นฝ่ายยิ้มออกมาก่อน หญิงสาวยกมือขึ้นประคองแก้มทั้งสองข้างของเขาเอาไว้แน่น เพลงยินดีที่จะได้เรียนรู้ตัวคุณค่ะ พูดจบ กลีบปากบางก็ถูกปิดด้วยริมฝีปากอุ่นชื้นแนบแน่นจนคนตัวเล็กต้องส่งเสียงประท้วง เพลงต้องไปอาบน้ำนะคะ นิดเดียวเองน่ะ ว่าแล้วก็หมายจะก้มลงชิมรสหวานละมุนอีกครั้ง แต่หญิงสาวยันปลายคางของเขาไว้สุดแรง ไม่เอาค่ะ เพลงมีแต่กลิ่นอาหารเต็มตัวไปหมด ถ้าอย่างนั้นผมกินอาหารอีกรอบก็ได้ แต่เป็นอาหารบนตัวคุณนะ คุณแดน น้ำเสียงที่เรียกเขาสูงลิบ แต่คนฟังหาได้สะทกสะท้านไม่ ว่ายังไงครับ บุรินทร์แกล้งทำหน้าเป็น จนหญิงสาวค้านจะเถียง และก่อนที่เขาจะเริ่มหาเศษหาเลยกับเธออีกครั้ง เสียงโทรศัพท์ของเขาเองก็ดังขึ้น ทำให้เธอมีโอกาสปลีกตัวออกไปอาบน้ำได้อย่างที่ตั้งใจ ชายหนุ่มหัวเสียเล็กน้อย จมูกโด่งฉกวูบลงบนแก้มเนียนใส ไปอาบน้ำรอผมก่อนนะสุดสวย เดี๋ยวผมจะตามไปถูหลังให้ เสียงแจกขนมเปี๊ยะดังขึ้นเหนือท่อนแขนแกร่งทันทีที่เขาพูดจบ พิชชาพรถอดผ้ากันเปื้อนแขวนไว้บนราว และสะบัดหน้าหนีออกจากห้องครัวอย่างแง่งอน ทิ้งให้คนตัวโตมองตามหลังด้วยสายตาอ่อนเชื่อม แต่เสียงโทรศัพท์ก็กรีดร้องเรียกความสนใจจนต้องผละออกมารับ เสียงทุ้มคุยกับปลายสายยังคงดังมาให้ได้ยินแว่วๆ ขณะที่หญิงสาวเอื้อมมือปิดประตู สายตาสองคู่หันมาสบกันอย่างไม่ได้ตั้งใจ พร้อมกับมีรอยยิ้มบางๆปรากฏให้แก่กัน เรื่องราวการใช้ชีวิตร่วมกันของคนสองคนที่รู้จักกันไม่ถึงเดือนเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ทางด้านสิงขร เย็นแล้ว เดี๋ยวฉันจะกลับก่อนนะ อย่าลืมทำความสะอาดบ้านด้วยล่ะ สิงขรตบมือลงบนไหล่กว้างของคนที่นั่งอยู่หน้าชานระเบียงของบ้านพักตากอากาศสีขาว ซึ่งติดอยู่กับทะเลหัวหิน ร่างของชายหนุ่มสองวัยนั่งอยู่บนเก้าอี้หวายสีน้ำตาลอ่อนที่ถูกคั่นกลางด้วยโต๊ะไม้ตัวเตี้ย พอจะเอาไว้วางของกินระหว่างที่นั่งอยู่เท่านั้น เบื้องหน้า มีกระป๋องเบียร์ที่ถูกดื่มไปแล้วนับสิบกระป๋อง เศษขยะของกับแกล้มวางเกลื่อนไม่ต่างกัน อาทิตย์นี้นายไม่พักหรือครับ คนถูกตบไหล่หันกลับมาถาม ทำให้นายต้องหันไปมองนอกระเบียงอีกครั้ง และส่ายหน้าไปมา ไม่ล่ะ เสียงทุ้มบอกพร้อมกับยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดู เวลาล่วงเลยไปเกือบจะ1 ทุ่มตรงแล้ว ท้องฟ้าเริ่มมืดจนดวงดาวนับพันส่องแสงกระพริบให้เห็นได้ชัดเจน เขาควรจะกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆเสียที สิงขรลุกขึ้นยืนบิดตัวด้วยความเมื่อยขบ หลังจากที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้หวายตัวนี้มาทั้งวัน แล้วนายจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ครับ คนเป็นนายหันกลับมามองคนถาม ก่อนจะเมินหน้าออกไปทางบ้านอีกหลังที่อยู่ไม่ไกลกันนัก คงจะเป็นอาทิตย์หน้า พูดจบ ก็คว้ากุญแจรถขึ้นมาถือ เตรียมจะกลับ แต่แล้วก็เปลี่ยนใจฉวยกล้องส่องทางไกลขึ้นมาแนบสายตาอีกครั้ง ก่อนจะโยนให้คนข้างๆ เมื่อเห็นว่าสิ่งที่ตนกำลังทำนั้นไร้สาระสิ้นดี เหมือนกับที่เขาว่าตัวเองมาตลอด2 ปี คนเป็นลูกน้องเอี้ยวตัวมารับกล้องราคาแพงหลายหมื่นเกือบไม่ทัน ก่อนขาจะปัดไปโดนกล้องส่องดูดาวราคาเฉียดแสนอีกตัวที่อยู่เบื้องหน้า มือขวาเอื้อมคว้ามันไว้อย่างทุลักทุเล เพราะมันเป็นของรักของหวงของเจ้านาย นี่ยังไม่รวมกล้องดูนกกล้องดิจิทัล ไปจนถึงกล้องบันทึกภาพต่างๆอีกนับสิบที่เขาต้องดูแล ระวังหน่อยสิ เจ้าอ้น สิงขอนหันมาส่งเสียงดุ และคนโดนดุก็ได้แต่ทำหน้าแหย เพราะนายเองไม่ใช่หรือที่ทำให้มันเกือบทำกล้องสุดรักของเจ้านายล้ม ครับนาย เจ้าอ้นรับคำ ขณะประคองกล้องตัวโตวางไว้ดังเดิมช้าๆ ก่อนจะวิ่งตามหลังนายที่เดินกลับเข้าไปในตัวบ้านเพื่อออกประตูหน้า ร่างสูงเดินผ่านห้องมืดที่อยู่ด้านขวามือ แล้วก็ไม่ลืมที่จะหันมาสั่งเด็กหนุ่มที่เดินตามหลังมาติดๆ เดี๋ยวล้างรูปของวันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ส่งไปให้ฉันที่กรุงเทพด้วยนะ ได้ครับเจ้านาย ดูแลบ้านดีๆนะ เจ้านายหนุ่มสั่งอีกครั้งเมื่อมาถึงตัวรถ สายตาคมอ่อนแสงลงเมื่อมองเลยไปที่บ้านอีกหลัง เจ้าอ้นมองตามนายและตอบกลับอย่างเข้าใจความรู้สึกของเจ้านายดี ดูแลดีทั้งสองหลังทั้งคนทั้งบ้านเลยครับ และด้วยความที่เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้เป็นนายลึกซึ้งเกินไป จึงได้ท่อนขาที่วาดขึ้นหมายจะเตะกลางลำตัว แต่เจ้าอ้นรู้แกวจึงกระโดดหลบฉากได้ทันก่อนที่รองเท้าหนังสีดำจะมาถึงตัว ผมขอโทษครับนาย เจ้าอ้นยิ้มแหยเมื่อเจ้านายส่ายหน้าอย่างละอากับนิสัยทะเล้นของมัน ชายหนุ่มกระชากประตูรถเตรียมจะก้าวขึ้นไปนั่ง แต่ยังไม่วายหันไปสั่งย้ำกับลูกน้องอีกครั้ง ถ้าบ้านโน้นมาถาม ก็บอกว่าเป็นคนของนายบุรินทร์เข้าใจไหม เข้าใจครับนาย บอกบ้านโน้นว่าทุกอย่างเป็นคำสั่งของนายบุรินทร์ครับ อ้นทวนคำสั่งเหมือนที่ทำมาตลอด2 ปี ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านพักแห่งนี้ หน้าที่หลักของเขาคือคอยดูแลคนที่อยู่บ้านอีกหลัง เฝ้าติดตาม และรายงานนายสิงขร แต่เมื่อใดที่ถูกคนบ้านนั้นถาม เขาก็ตอบได้เพียงแค่ว่า นายบุรินทร์เป็นคนสั่ง ทั้งๆที่คนสั่งคือนายสิงขรต่างหาก สิงขรพยักหน้ารับอย่างพอใจในคำตอบของอีกฝ่าย แล้วหันไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง ก่อนจะตัดสินใจก้าวขึ้นรถ เจ้าอ้นกุรีกุจอปิดประตูให้ผู้เป็นนายอย่างเอาใจ พร้อมกับยืนรอส่งจนไฟท้ายรถของผู้เป็นนายลับสายตา นายนะนายบอกความจริงไปเสียแต่แรกก็จบ จะได้ไม่ต้องมานั่งถ้ำมองเหมือนคนโรคจิตแบบนี้ เสียงเด็กหนุ่มบ่นตามหลังผู้เป็นนายราวกับผ่านโรคมามากทั้งที่ตัวเองเพิ่งจะอายุ 22 ปีเท่านั้น แล้วก็ยกนาฬิกาขึ้นดู จากนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านเพื่อจัดการงานที่นายสั่งให้เรียบร้อย เพราะภาพถ่ายหลายร้อยรูปไม่ใช่น้อยๆเลยที่จะล้างเสร็จให้ได้ภายในคืนเดียว